สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 7.16 หน้า 36 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบทศนิยมค่ะ เรามาช่วยกันวิเคราะห์เลยเนาะว่าโจทย์แต่ละข้อจะใช้การบวกหรือใช้การลบนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้ยังเป็นแบบ 1 ขั้นตอนก็คือข้อละ 1 เครื่องหมายค่ะ มาดูเลย ข้อที่ 1 ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ ปองคุณซื้อไก่ 2 ตัว ตัวหนึ่งหนัก 1.3 กิโลกรัม อีกตัวหนึ่งหนัก 1.6 กิโลกรัม ปองคุณซื้อไก่กี่กิโลกรัม ซื้อมา 2 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 รู้น้ำหนักแล้ว 1.3 กิโลกรัม ตัวที่ 2 ก็รู้น้ำหนักนะคะ 1.6 กิโลกรัม อยากรู้ว่าซื้อไก่ 2 ตัวนี้รวมกันหนักกี่กิโลกรัม ก็คือนำมาอะไรคะ นำมาบวกนะคะ ข้อนี้ต้องใช้การบวกนะคะ ใช้การบวก จัดการเลย เราจะไม่ต้องวิเคราะห์แบบแถบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ได้ เราทำวิธีทำไปเลยนะคะ วิธีทำ จัดการเลยค่ะ ปองคุณซื้อไก่ 2 ตัว ตัวที่ 1 นะคะ เขียนว่าไก่ตัวที่ 1หนัก 1.3 นะคะ กิโลกรัม ก่อกรแล้วกันเนาะ ย่อได้นะคะ ไก่ตัวที่ 2 ค่ะ บรรทัดที่ 2 ก็คือไก่ตัวที่ 2 หนัก 1.6 กิโลกรัมเหมือนกันนะคะ เราบอกว่าเราจะทำการบวกนะคะ ก็ขอขีดเส้นใต้ให้ตัวบวกนะคะ 1 เส้นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเลย บวกลงมาเลยค่ะ ตัวเลขนะคะ จุดตรงกัน 3 กับ 6 บวกกันได้ 9 แล้วก็ 1 บวกกับ 1 ได้ 2 คำตอบก็คือ 2.9 นะคะ กิโลกรัม แต่ว่าขอเติมข้อความข้างหน้านิดนึงนะคะ ก็คือปองคุณซื้อไก่รวมกันนะคะ ปองคุณซื้อไก่ 2 ตัวเนาะรวม ครูฝ้ายขอใช้คำว่ารวมเพิ่มไปด้วยนะคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นการบวกนะคะ ตอบเลยค่ะ ตอบ 2.9 นะคะ 2.9 กิโลกรัม แบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะต่อในข้อที่2เลยนะคะอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆแก๊สโซฮอล์91ราคาลิตรละ26บาท88สตางค์หรืออ่านว่า 26.88 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของบาทเนี่ยเป็นเรื่องของเงินอะไรพวกนี้ครูฝ้ายจะขออ่านเป็นบาทและสตางค์นะคะแก๊สโซฮอล์95ราคาลิตรละ27บาท15สตางค์แก๊สโซฮอล์ชนิดใดราคามากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด ชนิดที่1เนี่ยเรามาดูเลขเลยง่ายๆก็คือเปรียบเทียบดูก่อนว่าอะไรราคามากกว่ากันคะ แก๊สโซฮอล์95ใช่ไหมคะก็วิธีทำเลยค่ะอยากรู้ว่ามากกว่ากันเท่าใด ข้อนี้นะคะเราจะต้องเอาตัวมากแล้วทำยังไงต่อนะ ลบด้วยตัวน้อยนะคะใช้การลบนะคะเอามากลบน้อยนี่คือมาก อันนี้คือน้อยนะคะ เอามากลบน้อยนะคะถึงจะถูกต้องเนาะเราก็เขียนเลยค่ะว่า แก๊ส โซฮอล์95ราคา ลิตรละ 27.15 แล้วก็หน่วยบาทต่อท้ายนะคะ บรรทัดที่2จะเป็นตัวที่เรานำมาลบก็คือราคาแก๊สโซฮอล์91นะคะ แก๊สโซฮอล์91ราคา ลิตรละ 26 แล้วก็จุด88หลักตรงกันนะคะจุดตรงกัน เราบอกว่าเราจะเปรียบเทียบนะคะเอาตัวมากลบตัวน้อยเนาะลบออกด้วยตัวน้อยนะคะใส่เลยแล้วก็คิดเลขลงมาเลยนะคะ5ลบออก8ไม่ได้ก็ต้องยืมเขาเนาะยืมตัวหน้านะคะตัวหน้าจะเหลือ0ตรงนี้ยืมเขาตัวเองได้15แล้วไม่ใช่5นะคะต้องเป็น15แล้ว แล้ว0จะลบออก8ไม่ได้ก็ต้องขอยืมตรงนี้ตัวนี้คือเหลือแค่6อันนี้เหลือ10ได้10นะคะได้10ยืมเขามาละ15ลบออก8เหลือ7นะคะ10ลบออก8เหลือ2จุดตรงกัน6ลบออก6ก็เหลือ0 2ลบออก2เหลือ0ครูฝ้ายขอเขียน0แค่ตัวเดียวนะคะ นี่คือคำตอบของเราค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้นเลย ใส่หน่วยบาทเพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้ว่าแก๊ส อะไร ราคามากกว่าคะแก๊สโซฮอล์95เนาะ แก๊สโซฮอล์95ราคา มากกว่า แก๊สโซฮอล์91อยู่ 0.27 บาท หรือเรียกว่ามากกว่าไป 27 สตางค์นะคะ ตอบเลย คำถามเขาถามสองคำถามนะว่าชนิดใดราคามากกว่าเราก็ต้องตอบชนิดด้วย แล้วก็ตอบราคาด้วยว่ามากกว่าไปเท่าไหร่นะคะ เหมือนเอาบรรทัดที่3มาตอบนะคะ แก๊ส โซฮอล์95 ราคา มากกว่า แก๊ส โซฮอล์91 อยู่นะคะ เชื่อมคำว่าอยู่ 0.27 แล้วก็ใส่หน่วยเป็นบาทด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค มาต่อกันในข้อที่ 3 และข้อที่ 4 หน้าถัดไปเลยเนาะ เพราะว่าเป็นแบบฝึกหัดเดียวกันนะคะ มาช่วยกันอ่านแล้วก็วิเคราะห์ดูเลยว่าจะเป็นการบวกหรือการลบ แล้วต้องเอาตัวอะไรมาเป็นตัวตั้งนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ในการแข่งขันกระโดดน้ำครั้งที่ 1 โมนิกาทำคะแนนรวมได้ 79.37 คะแนน ครั้งที่ 2 โมนิกาทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งที่ 1 อยู่ 0.45 คะแนน โมนิกาทำคะแนนครั้งที่ 2 ได้เท่าใด ครั้งแรกนะคะ ครั้งที่ 1 เนี่ยทำได้ 79.73 คะแนน ครั้งที่ 2 ทำได้ดีกว่านะคะ ดีกว่าก็คือมากขึ้นหรือน้อยลงคะ มากขึ้นใช่ไหมคะ ครั้งที่ 2 จะต้องมากกว่าครั้งที่ 1 อยู่ 0.45 คะแนน ดังนั้นอยากรู้ครั้งที่ 2 จะต้องเอาครั้งที่ 1 เนี่ย ไปบวกกับส่วนที่มันมากขึ้นนะคะ ข้อนี้ใช้การบวกเนาะ แสดงวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำ ครั้งที่ 1 เนาะ ครั้งที่ 1 โม นิกา ทำ คะแนน รวมได้ 79.37 คะแนน ครั้งที่2ทำได้ดีกว่านะคะ ครั้งที่2ทำคะแนน ได้ดีกว่า ครั้งที่1อยู่ 0.45 คะแนน แบบนี้นะคะ เราจะจับบวกกัน ขีดเส้นใต้ตัวบวก1เส้น แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ บวกลงมาเลย จุดตรงกันนะคะ 7 บวกกับ 5 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 3 บวกตัวทด 1 เป็น 4 บวกกับ 4 ได้ 8 นะคะ 8 แล้วก็ 9 บวกกับ 0 ได้ 9 7 ไม่ได้บวกอะไรดึงลงมา คำตอบก็คือ ครั้งที่2 เขาทำได้ 79.82 คะแนนนะคะ ตรงนี้ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความด้านหน้าว่า โมนิกา ทำคะแนน ครั้งที่2ได้ 79.82 คะแนนค่ะ ตอบเลยแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อในข้อที่ 4 เลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 3.145 กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลอยู่ 1.3 กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลเป็นเท่าใด ก่อนอื่นเรามาดูนะคะ เขาให้ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนมานะคะ 3.145 กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาล แสดงว่าบ้านกับโรงพยาบาลไกลกันมากขึ้นนะคะ มากขึ้นไปอยู่ 1.3 กิโลเมตรนะคะ อยากรู้ระยะทางบ้านถึงโรงพยาบาล จะต้องเอาระยะทางบ้านถึงโรงเรียนนี่นะคะ แล้วจัดการบวกเพิ่มเข้าไป ส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ 1.3 กิโลเมตร แสดงวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำ บรรทัดแรกนะคะ สิ่งที่เขาให้มาก็คือระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน ระยะทาง จากบ้าน ถึง โรงเรียน 3.145 เขียนเลขให้ชัดเจน เขียนหลักให้ชัดเจนนะคะ กิโลเมตรครูฝ้ายย่อเป็นกม.นะคะ แล้วก็บรรทัดที่2คือน้อยกว่าระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลซึ่ง น้อย กว่า ระยะทาง จากบ้าน ถึงโรงพยาบาล ครูฝ้ายขออนุญาตนะคะ ย่อรพนะคะ โรงพยาบาล อยู่ 1.3 นะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันเนาะ แล้วก็ใส่หน่วยกม.นะคะ ขีดเส้นใต้1เส้น เราจะจับบวกนะคะ และเติม0ให้เท่ากันที่หลักที่หายไปนะคะ แบบนี้5บวกกับ0ได้5บวกลงมาเลย4บวกกับ0ได้4 1บวก3ได้4จุดตรงกัน3บวกกับ1ได้4เห็นไหมคะว่าบวกง่ายๆเลย ข้อนี้ง่ายมากไม่ต้องมีการทด แต่ว่าขอให้ตั้งตัวเลขนะหลักให้ตรงกันจุดให้ตรงกันนะคะ หน่วยกม.ถ้าตั้งตรงกันแล้วเนี่ยรับรองบวกเลขได้เลยนะคะ บวกเลขได้ถูกด้วยขอให้รอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความว่า ระยะทาง จากบ้าน ถึง โรงพยาบาล เป็น นะคะเป็น 4.445 กิโลเมตร ตอบได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆ ตอบ 4.445 กิโลเมตร แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค